เอาสู่ 57 นะครับ 1.4 ล้านนะราคา ซื้อไปเลย สาเหตุที่ตังค์ผมจาก 30 กว่าล้านเหลือแค่นี้ก็คือ ผมอะทำไมอะเขาเรียก คือ ไปซื้อของเยอะ ไปซื้อที่เก็บปืนมาเยอะนะครับ ก็คือมาดูเลย จะมารีวิวเลย ความเร็วก็สเกลประมาณนี้นะ เต็มหมดได้คนเดียว ดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับไปเลยก็ สูงก็จะประมาณนี้นะนี่เรามาดูสภาพด้านในกัน ไปเลยดู ครับมะ มะ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสภาพเครื่องบิน ไม่ได้เยอะไม่ได้เร็ว ความเร็วก็คือเร็ว นี่เต็มสปีดนะครับถูกลงนี่โอ้โห 314โคตรเร็ว เร็วแบบเท่า F-15 มีจรวดโลกมีโอ้โหขีปนาวุธครบฮะ อะไรนะมะ กางเกงเรามีนะหรือว่า มีปะ เอ้าทำไมตายอ่ะ นี่เนี่ยบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนตอนนี้ ไปฟาร์มก่อนห้องนอน ครับบ๊ายบาย ขี้เกียจ